วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 เวลา 15:45 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 239 ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย ถึงยังท่าอากาศยานเจงกิสข่าน กรุงอูรันบาตา ประเทศมองโกเลีย แล้วเสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังโรงแรมที่ประทับแชงกรีลากรุงอูรันบาตาณที่นั่นนายอัธยุทธศรีสมุทรเอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารทั้ง3เหล่าทัพ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง และประชาชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศมองโกเลียเฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนประเทศมองโกเลียระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 นี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะส่งงานทางวิชาการในการนำสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ไปจัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อมให้แก่บุคลากรภาครัฐ อาจารย์และนักศึกษาของประเทศมองโกเลียที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยของสารเคมีและอนามัยสิ่งแวดล้อมและทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรและวิทยากรให้การบรรยายพิเศษในหัวข้อหลักรวมทั้งจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาชีววิทยาศาสตร์ณมหาวิทยาลัยชีววิทยาศาสตร์แห่งมองโกเลียโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน